จนป่านนี้แล้ว โยยังติดต่อแม่ไม่ได้เลย แม่ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยนะ
เอานะโย ทานรู้นะว่าโยเป็นห่วงแม่ ทานเองก็เป็นห่วงเหมือนกันนะ แต่อย่าเพิ่งเครียดเลย ยิ่งเครียดมันจะยิ่งคิดอะไรไม่ออกนะ
โยไม่ได้เครียดหรอกทาน แต่ โยแค่เสียใจ บางที โยคิดว่า มันถึงเวลาที่โยต้องยอมรับแล้วว่า ครอบครัวของโยไม่ดีอย่างที่คิด
ไม่หรอกโย ตอนนี้อย่าเพิ่งมาคิดอะไรแบบนี้สิ
ที่ผ่านมาโยคิดมาตลอดเลยว่า โยเติบโตท่ามกลางความรักของพ่อกับแม่ แต่จริงๆแม่งไม่ใช่ พวกเขาสองคนไม่ได้รักกันเลยนะ ทาน เขากลับเกลียดกันด้วยซ้ำไป ไอ้ความรักความอบอุ่นอะไรเนี่ย โยคิดไปเองทั้งนั้น
โยนอนพักผ่อนก่อนนะ เผื่อตื่นเช้ามาจะได้มีสติ แล้วก็คิดออกว่าแม่จะไปไหนได้อีก
ทาน โยผิดหวังกับครอบครัวมามากพอแล้วนะ โยไม่อยากผิดหวังกับทานอีก ทานแต่งงานกับโยนะ
อย่าเพิ่งมาพูดเรื่องนี้ตอนนี้เลยโย โยนอนพักผ่อนก่อน
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าช้า ยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น แค่มือที่สามที่ไม่มีความสำคัญอื่นใด